มาจ้า มากินต้มปลาแซ่บๆ นัวๆ ด้วยกันจ้า Natta บ่รู้ว่าปลาอิหยังของประเทศเวียดนาม บ่แน่ใจจ้ะ คล้ายๆ ปลาซิวทะเลจ้ะ เนี่ยจ้ะ แต่เวลาต้มเนี่ยเขาจะบ่เละบ่เปื่อยแฮงค่ะพี่น้องจ้า เนื้อเขาจะแน่นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แต่แซ่บบ่จ้ะ นัวๆ เลยค่ะ ใส่เห็ดเข็มทองแล้วก็บวบมากินนำกันจ้า
สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ มาจ้ะ เมนูอาหารแลง Natta มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันจ้ะ มื้อนี้ Natta ได้ต้มปลา Natta บ่รู้ชื่อปลาค่ะ ว่าปลาอิหยัง มันคล้ายๆ ปลาซิวทะเลจ้ะ เนี่ยค่ะ <coughs> เนี่ย เนื้อปลาเป็นแบบเนี้ย มีไผฮู้บ่จ้ะเนี่ย ต้มปลา เบิ่งใกล้ๆ จ้ะ แม่นปลาซิวทะเลบ่จ้ะ แต่ว่าต้มเนื้อเขาบ่เปื่อยบ่เละเลยจ้ะ เนื้อเขาแน่นดีจ้ะ มาจ้ะ แซ่บๆ นำกัน ต้มน้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้า แล้วก็มี <coughs> ข้าวเหนียวจ้ะ ฮ้อนๆ เลยจ้ะ ข้าวเหนียวหุงใหม่ๆ หุงหม้อไฟฟ้าจ้า <coughs> โอ้ย คอ Natta แล้วก็มีไข่ต้มหน่วยหนึ่งจ้ะ มาจ้ะ แซ่บๆ นำกัน ซดฮ้อนๆ จ้ะ แกงฮ้อนๆ บักบวบ <laughs> Natta จะบ่ต้มบักบวบให้มันเปื่อยแฮงนะจ๊ะ แซ่บ รสชาติเปรี้ยวนัว เห็ดเข็มทอง ใส่บักขามเปียกใส่ตอนเลย เพราะว่ามีแฮง <coughs> ลงคอ โอ้ย มื้อนี้เสียงเขาเจ้าตัดหญ้า ข้าวเหนียวจ้ำน้ำพี่น้อง ขออนุญาตด้วยจ้ะ มือ ปลาแบบนี้ แซ่บ ซื้อมาแบบมันเป็นแบบแช่ช่องฟรีซนะคะ แช่ฟรีซมาแล้ว มันนี่เวลามาแกง เนื้อเขาแน่นๆ แซ่บพร้อม กินง่ายพร้อม นัวปลาร้า ลูกโดดก็มี <coughs> เห็ดเข็มทองกับบักบวบ แซ่บ <coughs> แซ่บนัว ของน้ำติดมือ ปลา ปลาตัวนี้แม่จ้ะ ไข่แม่จ้ะ ไข่เต็มท้องเลย โอ้ นี่ไข่เขา ไข่ปลาพี่น้อง ไข่ปลา ยำกรุบๆ แซ่บ ไข่ปลาเต็มท้อง ใส่อันตะไคร้ทุบ ใส่ข่าอ่อนพร้อม หอมๆ เป็นหวัดแหน่เด้อจ้ะ ตัวนี้ <coughs> ไข่อีกจ้ะตัวนี้ ปลาไข่ พุ้นน่ะ ไข่เต็มท้องพี่น้อง ไข่ปลา แซ่บ พอดีมีคนย้ายมาอยู่อพาร์ตเมนต์ข้างล่างจ้ะ นัดเสียงดังบ่ได้เนาะจ้ะ ขออภัยด้วยจ้ะ <coughs> นัดเป็นหวัด <coughs> ไข่สวดจุดโผอยู่พี่น้อง ไข่ปลา เต็มท้องเลยไข่ ไข่ปลา พู้นน่ะ <laughs> แซ่บ หมกก็เป็นตาแซ่บนะจ๊ะ อยากกินอูปลา ไข่ตัวสุดท้าย ไข่เต็มท้องนะ มันดี ไข่เขา กินแซ่บ
จ้า แซ่บหลายค่ะ ปลามีแต่ตัวไข่ๆเลยค่ะ ไข่แน่นท้องเลยจ้า แซ่บหลายค่ะ แล้วก็มักคลิปนี้จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Natta แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดเมนูแซ่บๆจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ